นี่เลยค่ะ เผยแพร่นะคะ การเผยแพร่นะคะ จะต้องนะคะ เผยแพร่อย่างน้อย นี่ค่ะ 3 รายการต่อสัปดาห์ นั่นหมายถึงคุณจะต้องโพสต์คลิปเร็ว เยอะๆ บ่อยๆ ต่อไปคำบรรยายและเครื่องมือ นี่เห็นไหมคะคำบรรยายและเครื่องมือ ก็คือให้เขียนนะคะ 1 นี่ให้เขียนนะคะ 1 เขียนคำบรรยาย 2 ต้องใส่แฮชแท็กนะคะ 3 จะต้องมีการตกแต่งอย่างสร้างสรรค์ นี่เห็นไหมคะ ตกแต่งอย่างสร้างสรรค์ การเพิ่มสติกเกอร์ ข้อความหรือเอฟเฟกต์ไปด้วยนะคะ ต่อไปคุณภาพของวิดีโอ นี่คุณภาพของวิดีโอจะต้องไม่ปิดเสียงนะคะ จะต้องไม่ปิดเสียงคลิปเร็ว ความยาวของคลิปเร็วจะต้องอยู่ที่ 15-90 วิ จะต้องมีความละเอียดอย่างน้อย 720p เห็นไหมคะ นี่คือคุณภาพของคลิปเร็ว แล้วคุณจะต้องมีการ รีแชร์ นี่ รีแชร์ แชร์คลิปเร็วไปยังสตอรี่ เห็นไหมคะ แชร์คลิปเร็วไปยังสตอรี่ หรือฟีดข่าวของคุณ นี่จะต้องทำนะคะ ข้อนี้จะต้องทำนะคะ แชร์คลิปเรียวของตัวเองด้วยนะคะ